ผมชื่อกรณ์ครับ ชัยกรคงสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท Aesthetic Definition เอส ดี จำกัด First Impression เป็นสิ่งสำคัญ เราควรทำตัวเองให้ดูดีอยู่ตลอดเวลา แน่นอนเสื้อผ้าดีๆ รองเท้าดีๆ คุณสามารถซื้อได้ แต่ผิวพรรณดีๆ คุณซื้อได้ที่ไหน โจทย์ตรงนี้ครับทำให้ผมคิดศึกษาวิจัยและทำการบ้านหนักมาก จนกลายมาเป็น เอส ดี ทุกวันนี้ครับ เอส ดี เป็นทางออกของคนที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางครับ เวลาลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาหาเราใน เอส ดี เราต้องทราบความต้องการของลูกค้าซะก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร เราต้องดูว่าเรามีอะไรที่จะ support ลูกค้าได้บ้าง อย่างเช่น ต้องการทำกันแดดสักตัวหนึ่ง เราต้องคุยกันว่ากันแดดของลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็นเนื้อไหน feeling แบบไหน บางเบา เป็นเนื้อเจล เนื้อครีม หรือว่าเป็น milky ลูกค้าจะเอาไปขายที่ไหน เราก็ต้องทราบด้วย เพื่อที่ว่าสินค้าหรือว่าครีมกันแดดที่เราจะให้ลูกค้าไปขายมันต้องเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่ลูกค้าจะเอาไปขายด้วยครับ พอเราเลือกสินค้าได้แล้ว เราก็ต้องพาลูกค้าดูเลือก packaging แบบไหนที่มันเหมาะกับตัวสินค้าที่ลูกค้าจะทำสิ่งเหล่านี้เรามี support ลูกค้าอย่างครบวงจรครับ เอส ดี จะไม่มีวันนี้เลยครับ ถ้าขาดคำว่า ทีมเวิร์ก ผมมีทีมเวิร์กที่ดี ผมมีเพื่อนร่วมงานที่ดี เราอยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์ ไม่ว่าบริษัทจะเกิดอะไรขึ้น กำลังใจที่เขาให้ผม มันเป็นสิ่งสำคัญครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าผมดูแลทุกคนในบริษัทนี้เหมือนคนในครอบครัวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีอะไรเราสู้ไปด้วยกัน เรามีอะไรเราทำด้วยกัน เรามีอะไรเราช่วยเหลือกันเต็มที่ครับ ไม่มีใครทิ้งใครคนในบริษัทนี้ครับผมอยากให้ลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาใน เอส ดี ให้รับรู้ไว้ว่า เอส ดี โรงงานของเราคือโรงงานของคุณครับ